หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอายอายา อายอายาก็พอ และฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายอายา อายอายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ สวัสดีค่ะ ปายค่ะ S12 นะคะ ปายอายุ 18 ปีค่ะ มาจากพะเยาค่ะ ทำไมถึงเลือกมาประกวดบนเวที The Sky นะคะ เพราะว่า มีเพื่อนนะคะที่เคยแข่ง The Sky มาแนะนำให้ปายลองสมัครดูค่ะ ปายก็เลยลองสมัครแล้วก็ส่งคลิปไปดูค่ะ กำลังใจที่สำคัญของตัวเองนะคะ ก็คือทุกๆคนค่ะ เพราะว่าทุกๆคนนะคะมีส่วนสำคัญมากที่สุดในการช่วยโหวตช่วยไลค์ปายนะคะ ให้กำลังใจปายแล้วก็ติดตามปายค่ะ ปายขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ความสามารถพิเศษของปายนะคะ ก็คือเล่นอูคูเลเล่ค่ะ เปียโนไวโอลิน กีตาร์ค่ะ แนวเพลงที่ชอบก็คือเพลงป๊อปค่ะ เพลงที่บอกความเป็นตัวเองนะคะ คือเพลง ฉันในมุมอ่อนแอค่ะ เพราะว่าเพลงนี้จะเกี่ยวกับว่าข้างนอกอาจดูเป็นคนแข็งแรงแข็งแกร่ง แต่ข้างในค่ะ เป็นคนอ่อนแอนะคะ ไม่ต้องการโชว์ให้ใครเห็นเกี่ยวกับความอ่อนแอของตัวเองค่ะ ศิลปินที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือพี่โตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ปายชอบที่พี่โตร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนนะคะ ซึ่งตอนแรกปายก็เรียนเปียโนค่ะ แล้วก็มารู้จักพี่โตก็ยิ่งชอบมากขึ้นเลยค่ะ ความรู้สึกที่ได้เข้ามาเป็น 12 คนสุดท้ายนะคะ ตอนแรกค่ะปายตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ กว่าจะผ่านรอบแต่ละรอบมาได้ แล้วก็ถึงรอบ Final Audition นะคะ ปายก็ไม่ได้คิดเลยว่าแบบ จะผ่านปายแบบดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะผ่านเข้ามาได้ลึกขนาดนี้ค่ะ ปายภูมิใจมากๆเลยค่ะ ปายขอกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ ช่วยโหวตแล้วก็ช่วยเชียร์ปายด้วยค่ะ ปาย S12 ค่ะ มีอะไรอยากฝากบอกสีคู่ต่อสู้นะคะ ความพยายามจะนำมาซึ่งชัยชนะค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ เพจนะคะ The Sky ค่ะ ใน Facebook เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ